สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเนื้อเหนียวเหนียวทนทน อายุการใช้งานนานนะครับ สามารถกันน้ำกันฝุ่น กันแสงแดดแสง UV ได้ดีนะครับ เนื้อผ้าสามารถทนความร้อนได้ดีนะครับ ลูกค้า ที่จอดกลางแจ้งนะครับ คลุมรถ เนื้อผ้าก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ แล้วก็ใช้ไปนานๆ เนื้อผ้าก็ไม่เป็นขุยติดสีรถเหมือนกันนะครับ ตัวเนื้อผ้าเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เป็นผ้าชั้นเดียวเคลือบด้วยโพลิเมอร์กันแสงแดดแสง UV กันน้ำนะครับ ตัวเนื้อผ้าเหนียวทนมากนะครับ สามารถดึงได้ครับ อายุการใช้งานนานหลายปีนะครับ ตัวนี้ และที่สำคัญเราตัดให้ตรงรุ่นด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีหลังคาแคลิบอย มี roll bar ก็สามารถสั่งเราได้นะครับ ตัวเนื้อผ้ามีน้ำหนักประมาณ 5-6 กิโลนะครับ สามารถทนลมได้นะครับ ลมพัดแรงผ้าก็ไม่ปลิวไปกับลมนะครับ และก็ที่สำคัญเนื้อผ้าก็นุ่ม ลดการเกิดรอยขนแมวได้ดีนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ผมคลุมให้ดูนะครับ ผ้าคลุมรถของเราคลุมและสวยเข้ารูปสวยงามมากนะครับ วันนี้ผมแนะนำเป็นของ D-Max ปี 2008 นะครับ มีหลังคาแคลิบอยนะครับ รุ่นนี้เราจะต้องตัดพิเศษให้นะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะใส่ร่วมกับ ตัวไซส์มาตรฐานไม่ได้นะครับ กระบะมีแคลิบอยด้านหลังเราขายอยู่ที่ 3,000 บาทถ้วนนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะสั่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับ หรือว่าจะโอนมาก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ ผ้าคลุมเราส่งขายกันทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนก็สามารถสั่ง มาได้นะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องท่านใดกำลังมองหาผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถตรงรุ่น เนื้อเหนียวเหนียวทนทนนะครับ ซื้อครั้งเดียว อยู่ได้นานหลายปีนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางร้านยินดีให้บริการนะครับผม สวัสดีครับ
30 วัน